อ่าเหมือนจะมีโค้ดด้วยนะ ตรงคำว่าพุทธาจาโรนะครับ โค้ด โค้ดคำว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับ ดูเลยเหรียญจะเป็น เสี้ยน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 เล็กๆนะครับเสี้ยนเสี้ยนเล็กๆจากรอยปั๊มนะครับ ดูกันชัดๆเลย อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ ยังไม่เห็นเหรียญก๊อปเหรียญเหรียญปลอมนะครับ เหรียญปลอมยังไม่ยังไม่เคยเจอนะครับ ดูรอยตัด โอเค ข้างหลังก็จะมีเสี้ยนเล็กๆวิ่งวิ่งตามขอบนะครับ เป็นเหรียญสวยนะครับ น่าเก็บสะสมออกปีหนึ่งแปดนะครับโอเค เหรียญกำลังมาแรงนะครับ เหรียญปู่หลวงปู่สิม ถ้าเพื่อนๆมีก็เก็บไว้นะครับ อนาคตน่าจะ น่าจะแรงนะครับ หน้าตาคมชัดครับ ธรรมชาติของเหรียญดีครับ เหรียญนี้ โอเค มือสั่นนิดนึงนะครับไม่ได้จับกล้องนาน <laughs> โอเคครับ ดูธรรมชาติ ดูพิมพ์ ดู ดูเนื้อนะครับ ดูตำหนิ ตัวนี้จะมีโค้ดตรงคำว่า ตรง ตรงนี้นะครับ คำว่าพุทธาจาโรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเหรียญที่ไม่ตอกมีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ยังไม่เจอนะครับ แต่เหรียญสวยครับ เหรียญนี้ โอเค น่าเก็บสะสมครับผม วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปกันในในพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ